ข่าวดีครับพี่น้องเราชนะกลุ่มทบทวนสิทธิ์บัตรประชาชนกลุ่มสุดท้ายนะครับวันนี้เงินเข้า แปดพัน บาท จะมีใครได้บ้างมาดูกันครับหากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารก่อนใครนะครับคนที่กดกระดิ่งสตังจะส่งข่าวให้คุณโดยตรงถึงหน้าจอ YouTube ฟรีไม่คิดตังค์พิเศษสุดๆเย็นนี้ สี่โมงครึ่งนะครับสตังไลฟ์สดใครมีคำถามอะไรเก็บคำถามไว้โทรมาพูดคุยกันได้ไลฟ์สดเย็นนี้ สี่โมงครึ่งช่อง satangmedia ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ไปทบทวนสิทธิ์เราชนะนะครับกลุ่มสุดท้ายที่จะเข้าบัตรประชาชนระหว่างวันที่หกมีนาคมถึงสิบสามพฤษภาคมแล้วเขาประกาศผลไปเมื่อวานนี้นะครับว่าคุณเนี่ยได้รับสิทธิ์วันนี้นะครับเงินจะเข้าไปเลย แปดพัน บาท แปดพัน บาทมาจากอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเป็นเงินงวดแรก เจ็ดพัน บาทนะครับและอย่างที่สองเป็นเงินงวดที่สองซึ่งกลุ่มปกติจะได้ไปเมื่อวานนี้แต่สำหรับคนที่ทบทวนสิทธิ์และประกาศผลเมื่อวานนี้จะได้รับวันนี้รวมกันนั่นเองคือเงินงวดแรก เจ็ดพัน และเงินงวดที่สองอีก หนึ่งพัน รวมกันเป็น แปดพัน นะครับส่วนอีกหนึ่งงวดนะครับจะได้รับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมหน้าอีก หนึ่งพัน รวมแล้วเป็น เก้าพัน ละกันนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เงินเข้าแล้วคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับใครที่ได้รับเงินนี้ก็ขอให้ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับและเงินก้อนนี้จะสามารถใช้ได้ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้และสำหรับใครที่ทบทวนสิทธิ์ไม่ผ่านเท่ากับว่าในโครงการเราชนะคุณจะไม่สามารถรับสิทธิ์เราชนะได้อีกแล้วนะครับก็ต้องรอโครงการในอนาคตอย่างโครงการคนละครึ่งหรือยิ่งใช้ยิ่งได้นั่นเองครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับหรือว่าจะเก็บไว้แล้วโทรมาสอบถามได้ในไลฟ์สด สี่โมงครึ่งเย็นนี้กับช่อง satangmedia ครับอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารก่อนใครนะครับทุกวันเสาร์ครับสตังได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ